แอตแลนติก อินเดีย แปซิฟิก ชื่อของมหาสมุทรในโลกมีที่มาจากไหน พื้นที่ของโลกถึง 71% คือน้ำ และน้ำที่มีอยู่ทั่วโลก 97% ก็คือน้ำที่อยู่ในมหาสมุทร แน่นอนเรารู้ว่าโลกของเรามีมหาสมุทรอยู่ทั้งหมด 5 แห่งได้แก่มหาสมุทรแอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย มหาสมุทรแปซิฟิก มหาสมุทรอาร์กติก และมหาสมุทรใต้ แล้วชื่อของแต่ละมหาสมุทรมีที่มาจากไหน ประวัติศาสตร์และภาษาศาสตร์ก็คือสิ่งที่ใช้อธิบายในข้อสงสัยนี้ เริ่มต้นที่มหาสมุทรแอตแลนติก โดยชื่อนี้ปรากฏครั้งแรกตั้งแต่ศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลในบทกวีของกรีกโบราณในชื่อแอตแลนทิโคยปิลาเกอร์ที่มีความหมายว่าทะเลของแอตลาส Sea of Atlas แอตลาสเป็นยักษ์ไททันที่ปรากฏในเทพปกรณัมกรีก แต่ความพ่ายแพ้ในการกบฏต่อเหล่าเทพโอลิมปัสทำให้แอตลาสถูกลงโทษจากซุสให้แบกท้องฟ้าไปตลอดกาล นอกจากมหาสมุทรแอตแลนติกเทือกเขาแอตลาสในแอฟริกาและพื้นที่น่านน้ำที่อยู่นอกเหนือช่องแคบยิบรอลตาร์ก็ถูกตั้งชื่อตามเขา ต่อมาคือมหาสมุทรอินเดียชื่อนี้ปรากฏในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 ในชื่อภาษาละติน Oceanus Orientalis Indicus ที่แปลว่ามหาสมุทรอินเดียตะวันออกที่อ้างอิงจากอินเดียที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญในพื้นที่โดยรอบของมหาสมุทร โดยก่อนที่มหาสมุทรแห่งนี้จะถูกเรียกว่ามหาสมุทรอินเดีย มีหลายชื่อที่เคยถูกใช้มาก่อนไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรตะวันออก ตรงข้ามกับมหาสมุทรแอตแลนติกหรือมหาสมุทรตะวันตก หรือชาวกรีกโบราณเคยเรียกว่าทะเลเอริเทรียนอ Erythraean Sea หรือทะเลสีแดงที่สันนิษฐานว่ามาจากปรากฏการณ์ที่ไซยาโนแบคทีเรียที่อยู่ใกล้กับผิวน้ำเปลี่ยนสีน้ำทะเลให้กลายเป็นสีน้ำตาลแดง ขณะที่มหาสมุทรแปซิฟิกที่เป็นมหาสมุทรที่มีพื้นที่มากที่สุดในโลกนั้น คำว่าแปซิฟิกมาจากคำภาษาละตินคือ Mare Pacificum แปลว่าทะเลอันเงียบสงบตั้งชื่อโดยนักเดินเรือชาวโปรตุเกส เฟอร์ดินานด์ มาเจลลัน เฟอร์ดินานด์ มาเจลแลน ในปี 1520 เพราะเขาไม่พบอุปสรรคใดๆขณะที่แล่นเรือผ่านมหาสมุทรแห่งนี้ ส่วนมหาสมุทรอาร์กติกชื่อของมหาสมุทรมาจากคำภาษากรีกอาร์กโทสแปลว่าหมีรวมถึงอาร์กติคอสที่แปลว่าใกล้กับหมีสื่อถึงกลุ่มดาวหมีใหญ่ Ursa Major ที่นักเดินเรือใช้สังเกตในการเดินเรือไปยังทิศเหนือ ปิดท้ายที่มหาสมุทรใต้ที่เป็นมหาสมุทรที่ล้อมรอบทวีปแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้ แน่นอนว่าชื่อของมหาสมุทรมาจากตำแหน่งที่ตั้ง โดยองค์การอุทกศาสตร์ระหว่างประเทศ International Hydrographic Organization ได้นิยามมหาสมุทรแห่งนี้ในปี 2000